อีฟังแล้วคือมีกระบอกฟังกูจะวน
แซม โปรดโหมดมันปรับได้ทีละช่อง สบายสาม
อะไรพี่เอ็ดดี้เป็นอะไร
สวัสดีครับ
เออ
อะไร
ขยับไปอีก
ไม่ไม่ขยับนี้พอดีแล้วไม่เอาไม่เอาตรงนี้พอดีแล้ว
ไม่จะเพิ่งจะเปิดปิดนู่นเลย
อ่าอ่าเดี๋ยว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 แป๊บนึงอะไรนะ
มา
คือยังไงมันมันเปิดยังไงอะไรยังไงมีมีปัญหาอะไรไหม
จะเปิด ตรงนี้เปิด เปิดโล่ง
ขอถามเจ้าเป็น
ไปปิดนู่น
แล้ว
เป็น
ตรงนี้เป็นที่ของพี่เหรอ
เจ้าบ่กลัวอายสิเป็น
ถูกครับถูกถูกหน้าบ้านผม
หน้าบ้าน
ถูก
ก็มันจะแบ่งกันสักนิดหนึ่งเข้าสักนิดหนึ่งไม่ได้เหรอ
เอาไปอีกนิดหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวเผื่อมีคนเข้ามาตั้งอีกล่ะ
ไม่มีไม่มี
สิตกลงติ๊กติ๊กกันอะไรปะ
เฮ้ย อ่ะยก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แต่อ๋อ
ตรงนี้แหละดีแล้ว
ฟัง
ฮะ
มึงหาดราม่ากูเลยนะ
พี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
อะไรแซมเป็นไรอ่ะขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณพี่
ขอบคุณ
ขอบคุณครับก่อน
ไม่ไม่ใช่ตั้งนี้
ขอบคุณครับก่อน
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เขาบอกก็บอกว่าถ้าได้มาอะไรอ่ะให้ขอบคุณอย่างนี้แซม
อ่า อ่า
แซมแซมลองตลกบ้างนะเขาบอกเนี้ย
เอออ่าอ่า
เอ๊ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยแซม ดูอายลูกบ้างลูกเห็นลูกคลิปเนี่ย
แม่แม่เขาบอกว่าให้แซมเป็นคนตลกบ้างนะ จะได้มีคนดูคลิปเยอะๆบอกเนี้ย
อ๋อเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
จะฝากฝากแม่แม่ๆติดตามด้วยนะครับ ช่องแซมชนะชัยระเบิด Official ครับ
อ๋อ
ขอบคุณครับขอบ
ไอที่บอกว่าออกไปจากผมนี่จะไปทำคลิปใช่ไหม
ฮะ
ที่ออกไปจะไปทำคลิปใช่ไหม
ก็ทำอยู่แล้วแหละไม่ได้ออก ออกไปจากไหนเราไม่ออกไปไหนอ่ะ
อ๋อ พี่ขอตัวว่ะพี่ เดี๋ยวผมไปทำคลิปนั่งรถบัสทำคลิปนะตกลงนั่งรถบัสหรือรถหกล้อ
ขอบคุณครับเองขอบคุณครับมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคโอเคหลบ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 พีเอสหลบพีเอสหลบพีเอสอ่ะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูย้าย
อ่ะ
เดี๋ยวกูย้ายไม่มีใครคุยกับแกเดี๋ยวกู
เอาพอใจยัง
ขอบคุณครับ
พอใจยังเอาโอเคโอเคเอาแซม
โอ้ขอบคุณพี่อดีที่มากางเต็นท์ช่วยครับ
เอาใหม่เอาใหม่ใช่ขอบคุณแบบนี้
สวยสวย
ขอบไม่ใช่แบบนี้
นะ
ขอบคุณครับใหม่
ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่อนเลยอ่อนอ่อนอ่อนเลย
ครับ
อืมปิดเลยปิดเลยไม่ต้องหันประตูหันประตูทางอื่นไม่ต้องไปหันทางเขาเขาเขาแบบห่วงนักห่วงหนา
แกบอกว่ามาขันมาคุยกับพี่บ้าง
เอออย่างเงี้ย
ไม่แกแกออกมาอย่างเงี้ยแกจะให้หัน
เลย
เราเปิดหันไปคุยกับแก
ถามว่าเขาอยากหันไหมถามเขาก่อน
ไม่ใช่เดียวกัน
ฮะ
เผื่อมันหลับ จะได้ปลุกมันได้
เอาใหม่ดิเผื่อใครหลับนะ
มันหลับ
ผมผม
โอ้ยเนาะ
ไม่ใช่เขาใช่เขา
โอ้ยอยากมีเบียร์เย็นๆสักแก้วจังเลย
เนี่ยคำคายรีสอร์ทนะ
อืม กันข่าวรีสอร์ท
แต่นี้ก็ไม่จอดหาเขา
เออ แซม
แต่ว่า
แซม
แต่ว่าบัตรที่ดีมากเลยครับ
แซม
เข้าบ้านคน
ไอ้น้องใหม่ไต่ดาวอ่ะ
ฮะ
รุ่นน้องใหม่ไต่ดาวเราอ่ะ
ฮะ
ไอ้ที่ชื่อออนออนที่ดาวมันหายไปไหนวะช่วงเนี้ย
ออนไม่ได้มาน้องใหม่แต่ดาวออนไม่ได้มาออดิชั่นนะ
ฮะออนไม่ได้มา
ออนไม่ได้มาออดิชั่นไม่ได้อยู่ต้องใหม่แต่นะ
เหรอ
ออนอยู่อิงออน
อิงออน
อยู่ขายสบู่ตัวเนี้ย
หายสบู่เหรออ๋อเดี๋ยวนี้เขาหายหน้าหายตาเลยนะ
ครับขายสบู่อิงออน ไม่รู้ไม่ไม่ค่อยมาคุยกับเราเลยเป็นตั้งแต่เขาดังมาเนี่ย
เหรอ
ครับ
ดังแบบไหนเหรอ
เขาก็ดังในทางของเขาแหละเขาก็สวยนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เต็นท์เขาเขาเริ่มติดป้ายแล้วนะ
เขาสวยตอนนี้เขาสวยมากเลยเขาไม่คุยกับเราหรอก
เขาเริ่มติดป้ายแล้วนะ
เขาก็ลืมพี่ ลืมพี่ลืมอะไรแล้ว
เขาไม่ใช่ พี่จะเข้าพี่ผ่านเต็นท์เขาพี่ไม่กล้าเข้าเลย
ลืม เราเคยเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาเลยนะแต่เขาก็ลืมเราหมดแล้ว
เหรอ พี่เคยจะเข้าเต็นท์เขาแต่ว่ามันพี่ก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ
อ่ะ เขาก็เขียนป้ายไว้ห้ามแซมออสนะ ไม่เห็นเหรอ
เออ
ห้ามแซมออสเข้ามาเป็นไรไม่รู้กับเราอะ
เออ เออ
โอ้ตากระแดะกินเนาะมันเนาะ
สับมาแจแล้วพี่แซม
เออฮะ
พี่ เขาเปลี่ยนเขาชื่อเขายังเปลี่ยนเลย
อืม
เราเรียกออนธิดาเขาไม่หันนะต้องอิงออน
ไอ้
พี่ออน
เออ
ได้ยินข่าวนะ
เออ
แต่แต่เขาแต่น้องก็ดีใจน้องน้องเขาน้อง
ว่า ฟังฟัง ฟังไอ้กูไหวไอ้กูไหวขอไอ้กูไหวป้อมนะ
ฮะ ฟังพี่เอสฟังพี่เอสดีก่อน กูหายซะ กูหายซะกูบอกเนี่ย
อ่าฟังฟังฟังอ่ะ
เขาว่าแค่นี้จะแค่ฝัน
อ่ะเดี๋ยวไอ้ตกลงอิงออนหรืออิงออน
ตอนนี้น้องชื่ออิงออนครับ
เอาเดี๋ยวมาฟังมาฟัง
พี่เอ็ดดี้ก่อนไง
ว่าเขาไม่ง่วง
เลี้ยงไก่ฟังพี่เอ็ดดี้ก่อน
เอาฟัง เอาฟังฟังฟัง
เอาเอา พี่เอ็ดดี้บอกไหม
ฟังแล้วเอา
อืม
ฟังเอาเอาพูดพูด
ออนธิดา
พูด
เอาเอาออนธิดาไหนจะอยู่ค่ายเก่าไงอิงออนอยู่ค่ายใหม่
เอาเอาฟังแล้วเนี่ย
อะไร
เอา
อะไร อะไร
เอาฟังแล้ว เอาฟังแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้สีร่มยา
เอาเอาเข้าเอาเอาหน้าเข้าไปหนึ่งสองสาม
อุ้ยถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกใจปะคะ
เดี๋ยวขอถ่ายเรียวแบบแป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวโผล่เข้ามาใหม่นะ
อืมโห
เอาเอา
อุ้ยหนูตกใจแล้ว
เอาเข้าไปหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ว่าโผล่อะ
พี่ออน เป็นไง ไหน มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย
มีนัดมุกเลย
อืม
อะไรวะมีนัดมุก ไม่สดเลย
อืม
ฉันนอนลุกขึ้นมาเลย
เอาจะพูดอะไรก็พูด
นั่น
เอาจะพูดอะไรก็พูดเร็วๆ
วันนี้วันเด็กมีอะไรให้พี่เอ็ดดี้ไหม
มันมาฟัง
อย่าง
เอาเฮ้ยนี่มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
น้องมาแลกตังค์น้องมาแลก
แล้วตังค์ไปไหน
แลกตังค์เขาจะไปทำอะไรไม่รู้
มาทำอะไร
ผมไม่รู้แล้วก็ถามเพื่อนเพื่อนมาแลกตังค์หนู
มาทำอะไรกันแน่เนี่ย เอาดีๆ อย่า
เห็นไหมนี่
เนี่ยหลักฐานคากล้องหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยเขามาแลกตังค์
เอาดีๆ
อุ้ยถ่ายคลิปไปกินขนมพี่
เออ อุ้ยไม่เอาอ่ะ ขนมแซมเมื่อกี้ขนมเปล่าขนม
กินกินครับ
ขนมกล้วยหอมอ่ะ ไม่เอาอ่ะ หมดอายุยังอ่ะ
พี่ ถ่ายมาถ่ายมาน้องจะให้แล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาใหม่ขอบคุณใหม่ขอบคุณใหม่ขอบคุณใหม่แล้วแล้ว
เอามา
อะ
เดี๋ยวขอบคุณใหม่
ขนมอะไร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แซมมึงเป็นไรแซม
ขอบคุณ วันนี้นอนเต็มที่
อ๋อนอนเต็มที่เหรอ
วันนี้นอนวันนี้นอนเยอะ
โอ้ย
ไม่ขอบคุณแบบใหม่พัชรีดิ
แซม
เอาของครับเอาของ
เออ แซม
เหนื่อยวะ
เฮ้ย มันไม่ใช่ตัวผมพี่ มันเป็นการแสดง
โอ้ย
มันการแสดงใช่ไหม
ครับ
เอ้า พี่ให้เสื้อแซมแล้ว แซมเองขอบคุณพี่เลย แซมเองขอบคุณพี่เลย
โอ้โห ขอบคุณตั้งแต่วันแรกแล้วจะมาพูดเลยตอนนี้ใส่จนเขาฮะ
เอาขอบคุณใหม่สิ ขอบคุณใหม่
ขอบคุณครับ
อะไรพี่เอ็ดดี้
ต้องต้องไปถ่ายทางนู้นต้องถ่ายหาด้านเลย
โอ้ยเออ
เจอคำนี้เข้าไปนี่คือดีๆมา
กูไม่หลับ
ปากพวก
จะหลับมึงเกกู
ได้เต้นตอนนี้ทันมาเนี่ย
คันคายรีสอร์ทคันคายรีสอร์ทพร้อมแล้ว ใช่ไหม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอันคายรีสอร์ท
ไอ้ไปยังเจ้าคือน้ำบ่
อืม
อ๋ออ๋อนี่คือน้ำ
โอ้ยตังค์เยอะดีว่ะโอ้เป็นปึกเลยว่ะ
อันนี้มันกี่บาทเอง
อืมพันหนึ่ง
มาเศร้าเดียว
ขอขวดนะตามขวด
เศร้าเดียวก็สิได้สอง
อืม
เดี๋ยวแปดขวดพุ่นนี่
อ่ะครับคลิปคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวขึ้นไป check sound เพลงใหม่พี่
เพลงอะไรเหรอ
บอลืมก็เพิ่มแล้วไหมไทย
อ่ะลองดิ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกล้าหวังแต่บอขอบคุณครับแล้วดิ
เอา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 อีกรอบนึงเอาเอาเอางี้ดีกว่าร้องไปด้วยแล้วขอบคุณครับไปด้วยหนึ่งสอง
บอกล้าหวังแต่บอกใครจ้างโอ้ยพี่ให้ผมทำเลยเหงื่อผมออกแล้วเนี่ย
นี่แหละครับ คนธรรมดาก็ทำไม่ได้หรอก
เออ
โอ้ยอย่างเนี้ย
เออ
กับเขาวไอ้
เนี่ย
ปิ้งหมูเดี๋ยวมากินยำยำได้ปะล่ะ
อ่ะ เออ
มากินน้ำกัน
อ่ะนะครับคลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณน้องแซมนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณไอเอ็ดดี้นะ
อ่ะขอบคุณพี่เอ็ดดี้หน่อยครับ
ดูดูได้
แซมเพื่อน แซมเพื่อน
อ้าวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นเพื่อนเหรอ
ว่าไงครับ
เป็นเพื่อนกันเหรอ
มันอย่างนี้แหละ มันเขียนอย่างนี้แหละ
เออเออมันใจเด็ดเหรออ๋อตายแล้ว
แรงนะน่ะแรงนะน่ะแก
เอออะไรเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้มาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ